รับจ้างมาแล้วเอาเงินไปเสียใบตาดิน
อย่าง
<laughs>
บ่มีเงิน
อา อืม คือใบตาดินนี่ก็ประจำเพื่อจะเฮ็ดเรือนครัวแหน่เนาะโอ้
โดย น้ำนี่แหละเห็นบอกเขามีน้ำกบนี่บ่
เออ
น้ำก็จะแห้งแล้วน้ำแบบว่า
มีปลาบ่
นี่นะ
เออ
ปลาปลาธรรมชาติปลาดุก
โอ
ปลาปลาคอธรรมชาตินี่มีอยู่
้ เอาได้อยู่บ่
ได้แต่
ซุมเจ้าเอาแนวใดแต่ละเทื่อ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพเปิดคลิปตอนเช้าๆมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย
เจ้าคือปลาอันนั้นนะ
อ่าหลังจากมาแต่ ขึ้นเฮือนใหม่ใส่หญ้างามของน้องตุ้นบ้านวังคูน เนาะ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็ขึ้นมาทาง บ้านแก้งจอง หรือว่าทางเฮือนทางซาน น้องวิเนาะอ่าหรือว่าทางน้าบ่าวของน้องวิพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ทางอาบุญเนาะสาละวันสิได้มา อ่าโอ้ลมพูดคุยหรือว่ามาแจ้งทางน้าบ่าวของน้องวิ เรื่อง อ่างบประมาณของบุญหนึ่งหมื่นบาทนี่ทางบุญก็ได้โอ้ลมแล้วก็พูดคุยกับทีมงานแล้วเนาะ อ่า ว่าบุญนี่สิซื้อ เสาเฮือนมาให้น้องวิก่อนเนาะสิได้สั่งเสามาให้ทาง น้องวิก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพื่อ โอ้ลมแรงเลยพี่น้องเนาะ โอ้ อ้าว ลมแท้มื้อนี้เนาะแม่เนาะ อ๋อ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮ็ดเรือนหลังหนึ่งเนาะมันต้องใช้ เสาอันดับแรกก่อนอยู่แล้วเนาะบุญก็เลยสิสั่งเสามาไว้เพิ่นจำนวนเก้าต้นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า อ่าก็เลยสิมาแจ้งทางน้าบ่าวของน้องวิไว้ก่อนเนาะ อ่าทางบุญสิสั่งเสามาไว้เด้อแล้วก็พร้อมตีนเสาหั้นแหละเนาะอันดับแรกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปไปรับชมนำกันพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเพื่อนกันเบิดสุผู้สุคน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ะไปรับไปชมนำกันทางบ่าวเพิ่นว่าสิว่าแนวใดเนาะไปพี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ย อ่า ทางน้าบ่าวแลมโบ้เฮาอยู่บ่เนาะ โอ้ยไปหาทางน้าบ่าวก่อนพี่น้องเอ้ย อืม ข้าวกินน้ำแล้วบ่ ทางแม่ของน้องวิเด้ ไปพี่น้องเนาะ ภาพก็อยากสะเทือนนี่เด้อพี่น้องเด้อไม้กันสั่น บ่มีมีแต่ตัวแบบบ่ได้สะเทือนกันสั่นพี่น้องเอ้ย ลายหูลายตาพี่น้องละบาดนี้โอ้ยเนาะ เอ้อ เอาสบายดีเด้อทางน้าบ่าว
สบายดี
เออเป็นจั่งใดอ้าย ออกกำลังกายแล้วบ่มื้อนี้
ออกกำลังกายแล้ว
อ่า
วันสี่โมงนี่ละ
สี่โมงออกกำลังกายอีกเนาะ
ออกกำลังกาย
เออพี่น้องเอ้ย <laughs> กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินกับหยังเด้เนาะ
กินกับ ปองปลา
ปองปลาอีกแล้วยังบ่เบิดอยู่ปองปลานี่เนาะ
ยัง
อ่าแม่นๆๆท่อหยังซะอ้ายซ่อนนี่
ท่อนี่
อ่า
ท่อใช้กานั่น ใช้ ใช้หน้านะ เฮ็ดนา
อืม โดย
ท่อนา
อ๋อ
บ่มีจักรเห็นมีจักรจะเฮ็ดนาได้นา
ท่อ อ๋อ
เดียวนะ
เออมีนาพร้อมบ่
เจ้า
อืมอยู่ใกล้บ่นาเจ้า
นี่ฮอดยางพารานี่
อ๋ออือๆ
โอ้ยไกลแล้วก็ได้รถจักรแล้วได้รถจักรก็โอ้ยย่างก็เมื่อยแล้ว
อืม
ดินไกลดินเดียว
อืมมันไกลเนาะ
นะ
ปีหนึ่งนี่จักสอบถ้าว่าเฮ็ดนานี่
บ่ได้เฮ็ดแล้วแต่พอตายนั้นพอเฮ็ดก็ได้มันสิบห้าสอบนี่นะ
อืมอืมๆ ได้ๆๆ
นี่พอตายแล้วหลายปีแล้วปะเลยเป็นป่าเป็นดงแล้ว
อืม เป็นป่าเป็น
มี มีแต่รับจ้างนั่นนะ
อา
อายนะ
อืมรับจ้างเอาเนาะ
โดย
อ๋อก็วนเราก็เห็นเสาเรือนเจ้า ตีนเสาเรือนบ่นี่
ติดชาวเฮือน
มันสิ มันสิไปแล้วตัวนี้น่ะ
โอ้สิไปแล้วเฮ็ดได้
อา
มีเงินแล้วให้แต่ละน้องหมดบ้านในซอยแล้ว
อืม อืม
มีเงินตัดนี่เอา ตัดเอาชาวยาวตัดเอาชาวยาวตัวนั้น
ตัด
เอาเป็นให้มันเปียกกับโตนี่
อ่า
สั้นนี่ สบายอีก
ตัดเอาเสาใหม่มาใส่เนาะ
โดยมันชูกนี่โอ้ยหักมันก็เต้งนี่ลมพัดนี่เม็ด
อา
มันตีงจริง
ตรงนี้น่ะเนาะ
มันสูงขนาดนี้
สูงอีหลีนี่พี่น้องเอ้ยพี่ตีนเสา
อืม โดย
ขึ้นมาใส่นี่อีก
พอผู้ฮู้นะพอผู้ตายนั่นผู้ฮู้เฮ็ดนะ
อ่า
อืม กันในใจน้องนี่จะโอ้เฮ็ดตามๆซำนี้ก็พอละตามซำนี้นะ
เอาลงต่ำๆพี่เนาะ
อืมเอาลงอีกนี่นี่เอาลงมาตัวนี้นะ
อืม
มันก็สูงลายสิได้
เออๆลมมาแรงนี่ย้านอยู่เนาะมันสูงพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยานแล้วติ้งดาวเลยกูแบบกูกลับเลย
อา อืมเนาะ เฮ็ดจั่งใดซะเนาะมันเฮ็ดไปแล้วมีแต่ว่าคอยแก้ไขเอาเนาะ
โดย
คอยแก้ไขไปเอา ตีนเสาเพิ่นก็ ใหญ่อีหลีเนาะ
ใหญ่เลย
เฮ็ดเองนี่เนาะ
โดย
อา อืม
มาแต่ไปบ้านเมืองจันทน์มาแต่เชียร์เงินใบตะดิน
อ๋อ
มื้อนี้วันที่สิบสาม มื้ออื่นละมื้อตอนแรกมื้ออื่นละน้องไปเฮ็ดเวียก ไปรับจ้าง
อืม อ่า ไปรับจ้างเขา
บิดเนี่ยไปรับจ้าง
อ่าทางบาบิกเพิ่นไปรับจ้าง
โดย โดย
รับจ้างมาแล้วเอาเงินไปเสียใบตาดิน
อย่าง
<laughs>
บ่มีเงิน
อ่า อืม คือใบตาดินนี่ก็ประจำเพื่อจะ เฮ็ดเรือนครัวแหน่เนาะ
โดยเฮ็ดเรือนครัวนี่เออเฮ็ดเรือนครัวเราอยู่นี่
เฮ็ดเรือนครัวให้เอื้อยอยู่ อืม ก็เลยจำเป็นเอาใบตาดินไปจำ
โดยบอกอยู่นี่เดี๋ยวมันมันก็ยากแล้วอยู่นำกันนี่เฮ็ดให้เราอยู่พุ่น
อ่า
นี่ก็ยากแล้วนอนนี่
อ่าแม่น
เมียก็นอนอยู่นี่เอื้อก็ยังนอนอยู่นี่
อ่า อ่า ยากนั่นแหละเนาะมันอยู่รวมกันเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย อืม ก็เลยจำเป็นเอาใบตาดินไปจำติดหนี้สามล้านกีบ
โดย
เสียดอกเบี้ยให้เดือนละ
ดอกเบี้ยก็ชั้นสาว
ต่อเดือนเนาะ
โดย ต่อเดือนชั้นสาว
อืม อืม ก็คืออันนี้ทางบุญมาหาเจ้ามื้อนี้ก็บุญสิมี อ่าเรื่องมาแจ้งทางน้าบ่าว
โดย
เนาะทางบ่าวบิ๊กนี่บิดนี่แหละ อ่าพอดีทางบุญนี่มีงบ หนึ่งหมื่น บาทที่แจ้งไปหั้นแหละ
โดย
อ่าก็เลยว่าอยากจะสั่งเสามาให้น้องเพิ่นไว้
โดย
อ่าเสาเรือนนี่
โดยโดย
เนาะ
โดย
ว่าทางน้าบ่าวว่ายืนยันว่าสิเอาให้น้องเพิ่นแล้วก็สิ อ่าสั่งเสามาไว้
โดย
เนาะแล้วก็ อ่าตีนเสาหั้นแหละ
โดย
มาปะไว้อยู่นี่แหล้วเนาะ
โดย
อ่าได้อยู่เนาะ
ได้ โอ้ไม่มีแหงแล้วนี่ก็บุญแล้วเอา
<laughs> เออ อืม
ก็พอแล้วซอยวินี่ก็บุญแล้วโอ้หาคิดในใจหาคิดกายังบ่ออก
แม่นแม่น แม่น
ฮอดเดือนฮอดแต่ละเดือนแต่ละคืนนอนนี่ก็คิดตลอดนะ
อืม
อุกเฮ็ดได้ว่าให้วิได้คือหมู่ว่าโอ้
อืม
คิดในใจว่าข้าวกินแน่ว่าโอ้ผู้เดียวหาอีก
เลย
ลูกหลานนี่ก็อยู่เฮือนนี่โอ้คิด
เลย อ่า
เว้า
ทางบุญก็ปรึกษากับทีมงานแล้วเมื่อคืนนี่มีงบ
ยาก
หนึ่งหมื่น บาทก็ สิเอาเสานั่นแหละสั่งเสามาไว้ก่อนเนาะ
โดย
เอาไว้เป็นเงินก็ยัง อย่ามันเบิดไปซื่อ
โดยโดย
<laughs> ซื้อเบิดเป็นเขาเงินผู้ใหญ่ซื้อนี่ก็แล้วแหละเนาะ
ดีแล้วดีแล้วให้ให้ให้เฮ็ดดีแล้ว
อ่า
บุญแล้วเงินเงินก็บ่มีความหมายหยังมีแต่เฮ็ดในลาวนั่นนะ
แม่น อ่า
ให้ชีวิตแล้วละดีแล้ว
โดย แหละแบบบ่บุญมาพู้นแหละเพราะว่าบุญก็ได้สั่งไว้แล้ว
โดย
ที่ว่าเพิ่นสิให้มาส่งมื้อนี้เพิ่นบ่ทัน
โดย
ว่าสิให้เพิ่นมาส่งมื้อนี้แล้วบ่ทันพี่น้องเพิ่นนัดเป็นรอบหน้า
โดย
เดี๋ยวบุญมาแต่พู้นแหละ มาแต่บ้านแต่เมืองก่อน เมื่อเยี่ยมลูกเยี่ยมเต้าก่อน อ่าบ่ได้เมื่อหาลูกเป็นทิศแล้ว
<laughs> เออ
อ่าคิดฮอดแล้วเนาะ
โดย
อืม ลูกก็ยังน้อยซ้ำลูกบุญก็ได้
อืม
หาก็ปีปลาย อืมก็เลยมาแจ้งทางน้าบ่าวไว้ก่อนเนาะ
โดย
อ่าว่าโอเคอยู่เนาะ
โอเค
อ่า เสิเอาเก้าเสา
โดย
เฮ็ดคือเรือนน้องเอสนี่แหละ
โดย
เออเอาเก้าเสา เพราะว่าสิเฮ็ดหกเสาก็คือว่าน้อยโพด
โดย นี่ละหาบอกแล้วนำอายอายอายบ่เตียงนี่ให้มันดุดมาพี่ให้มันเพียงสบายลิ้นนะบอกอายนะ
อ่าๆ เออบอกว่าเตียงแล้วเนาะ
อืมโดยบอกลาละมัน
อืม
ตัวนี้มันต่ำๆนะตัวนี้ชูงนะก่อนมันนะ
เออรุดมึงเพียงตัวนั้นบ่
<laughs> โดยเพียงตัวนั้น
รุดลงลุ่มหม้องน้องหั้นเนาะ
โดย ดุดละหัวนั้นสบายลาวลิน
เออ เวลาปลูกผักปลูกหญ้าจะได้ปลูกอยู่หั้นหม้องคุ้มหั้นเนาะ
โดย
เออใช่ฮะสิมาเบิ่งก่อนเป็นหยังเนาะ
นี่คุณตัวนี้
อืม
นี่บอกอ่า
โดย
อย่างนี้บอกเมื่อวานนี่
อืม
ดุดมาพี่มาพี่
ถมหม้องน้องหั้นเนาะ
โดยทำคุณชมดินไปคุณหมดเลย
อืม
ตอนนี้มัน <laughs> มันต่ำตัวนี้แก
อ่า
อืมต่ำมันสูงเลย
อืม อ่า โอ้เพื่อเพื่อเต็มหั้นหลายเติบได้เนาะ
โดย นี่ละอย่าให้
อ่า
น้องนี่
ได้ๆ
น้องนั้นดินบายเพียง
อ่า เพียงดินแล้วก็เราก็สะดวก อ่า การเป็นอยู่แหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเรือนลาวดินลาวนี่ก็สูงเลยพี่น้อง มันเป็นเนินภูเนาะ
โดย
สูงมาเทิงพู้
ขุดขุดเอาขุดแต่เก่าแต่ยังพอยังไม่ตายขุดเอาเอาจกไม่ขุดเอา
โอ้
ขุดเอาไม่มีรถได้ตัวนี้ก็ไม่มีรถขุดเอาหมด
เฮ็ดเรือน อ๋อ
ขุดเอาเลยยังพอยังแม่ยังมาตาย
เพราะว่าเป็นเนินนั่นน่ะเนินภูเนาะ
โดย
ขุดเอา
ขุดเอาใช้ล้ออยู่รอเอาหมดคืน
อา
อยู่รอนั่นเห็ด
เออ เจ้าเรือนหลังนี้เจ้าเกิดทันแม่นบ่
ก็ทันแล้ว
อา
รับจ้างรับจ้าง นี่บริษัทอยู่บ้านนี่
อา
คนเวียดนี่นั่นแหละได้เฮือนปลูกเฮือนนี่
อืม
รับจ้างหมดเฮือนเลยหมดสารเห็ด
อืม อืมรับจ้างคนเวียด
โดย
อ่าว่าซั่นเพื่อนำเงินมาเฮ็ดเรือน
โดย
อาพี่น้องเอ้ย เออๆๆๆๆ อืม ทางพู้นก็เรือนน้องพี่น้องเนาะ
โดยน้อง
อืม ทางเอื้อยเจ้ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วกินแต่เช้าแล้ว
กินแต่เช้าแล้วเนาะ
โดยวิกาไปเฮียนแล้วกินแต่เช้า
สิไปโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ย อืม เอาๆๆทางพู้นก็เป็นสวนผักบ่
โดยส่วนพัง
อืมใช้พาบุญไปเบิ่งเบิ่งหะ เพิ่นเฮ็ดหยังคุมุมคุมุมอยู่พู้ ปลูกผักบ่
ปลูกผักปลูกผักเชียหญ้า
อ๋อ อืม ปลูกผักเสียหญ้า อืม อึบอึบ อันนี้นะท่อยังท่อน้ำบ่
ท่อน้ำท่อน้ำเอ็ด
ท่อน้ำเอส
เจ้า
เพิ่นเอามาให้ใช้น้ำมาให้ใช้
ท่อน้ำนี่
บ่
ท่อท่อน้ำเขาเฮ็ดนาอยู่พุ่นนะ
เออบ่เพราะว่า
อยู่ยำเปล่า
น้ำเจ้าใช้เอาน้ำมาใช้นี่นี่
นี่น้ำนี่น้ำนี่กับมันแห้งจะแห้งนะเนี่ย
โอ้
น้ำนี่แหละเฮ็ดหมอเขามีกันกบนี่บ่
เออ
น้ำก็จะแห้งแล้วน้ำแบบว่าเด็กน้อยป้อนนี่กบเอานี่ ท่อก็บ่มีแหละท่อนี่ฉันได้ท่อนึงนี่โอ้สบาย
อืม
มันชุ่งเลยนึงอันนี้มันมันจะลงเลย
โอ้อันนี้มีไดบ่ ได้น้ำบ่โปมน้ำขึ้นมาบ่
โดย โดยน้ำนะ
เออ
ได้เลย
ใช้ไฟฟ้าเนาะ
โดย
เออ โอ้ผู้ใดเป็นคนขุดนี่นะ
ขุดนี่
เออ
จ้างเอา
จ้างเอา
จ้างเอาแต่คนตะบาน
อืม
เม็ดหนึ่งชั้นห้าแต่
จักแมตรลงไปนี่
นี่นะสามเม็ดห้า
เดี๋ยว สามเมตรห้าคือตื่นแท้เนาะ
<laughs> ตื่น
เออ
นั่นเลยสองเม็ดก็อย่าฮอดน้ำละเอ็ดนะ
เออน้ำมันหลายนี่เนาะ
โดย
เออขุดห้องน้ำน้องเอสนี่สองเมตรก็ฮอดน้ำแหละ
เออฮอดน้ำแล้ว
เออมันใกล้มันมองนี่มันน้ำหลายเนาะมองน้องจ้ะเนาะ
เออน้ำลายในมงนี่มงนี่ก็น้ำนี่เลยนี่โหนี่
เออ
<laughs>
เออเออปิดไฟปิดไฟอย่าเด็กน้อยตกเนาะ อืม นี่สร้างเลย อืม ปิดไว้อย่าเด็กน้อยอย่าเด็กน้อยมาเล่น อืม คิดว่าคิดว่าจะใส่น้ำประปาบ่แม่นเนาะ ใครอยู่เนาะมันมีน้ำให้เจ้าใช้เนาะ
เนาะ
บ่ต้องใช้น้ำประปาเนาะ
เนาะ
เสียแต่ค่าไฟเนาะ
น้ำประปากระเปื้องโอ้ยใช้บ่ได้บ่มีเงิน
อืม
นี่สวนผัก
มีสวนผักเนาะ
ถูก ถูกเฮ็ดแล้วนี่
เออ
จำจำ
ไผเป็นคนเฮ็ดน่ะ
นี่นะมีนี่นะ
เมียเออ กำลังปลูกผักอยู่เนาะ
เดี๋ยว
โอ้ปลูกผักบัวบ่ ผักหยังอะน่ะ
พวกบอกว่า
บ่แม่น
บ่แม่น
ผักแป้นบ่ ผักเทียมบ่
บ่แม่น
โอ้ย เขา บ่เข้าใจปานใดผักนี่จักผักไหนได
อืม เออเออเอออันนี้ก็เป็นน้องกันเนาะ
โดยน้อง แต่เก่าปล่อยปลาดุก
เออ
พอยังบ่ตายนั่นเอาทอนำนำแต่พุ่นนำน้องใหญ่พุ่นแล่มาพี่
เออ เออ
นี่พอตายแล้วเราบ่ได้ใช้เลยบ่ได้เฮ็ดแล้วน้องนี่บ่หากชาแล้วบ่มีหยังเฮ็ดบ่มีเงินเฮ็ด
อืม โดย เออเออเออ่
มีแต หารับจ้างหมู่ก็เลี้ยงน้องวินะ
อืม
รับจ้างซื้อข้าวกิน
อืมอืมอืม อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้ต้นบักนาวบ่นี่
โดยต้นมะนาว
โอ้พี่น้องเอ้ย
หมดบ้านนี่แหละขอกินนี่อืม
โอ้เบิดบ้านนี่ขอกินนำเจ้านี่
โดยขอกินนี่นะ
โอ้พี่
ใส่ป่าใส่หยัง
เออเออเออ โอ้ยหอมเลยพี่น้องบักนาวเราก็ต้นใหญ่ซ้ำเนาะ
โดย
โอ้เป็นหมากเป็นหยังผู้อยู่เทิงผู้
เทิงคุณมา
บ่ได้บ่ต้องซื้อเนาะ
โดย
ปลูกแต่พ่อแต่แม่มาพอได้นี่เนาะ
โดย
เออ แสดงว่าพ่อแม่เรานี่เป็นคนดุแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้พอบ่ได้อยู่เลยพอนั้น
อ่า
เจ็บ
อ่าๆๆ
ใครเดียวก็เฮ็ดเวียกเลย
โดยใช้ผ้าบ่บุญไปเบิ่งน้องหม้องนั้นเบิ่งหะบ่บุญยังเห็นมื้อนั้นยังบ่คักปานใด
โดย
เนาะ
โดย
น้องที่ว่าจะว่ามีหยังแหน่อยู่หั่นน่ะ
โดย
อืม ไปพี่น้องไปพาน เห็นน้าบ่าวน้าวิพาย่างก่อนมื้อนี้ทางอ้ายแลมโบ้ ไอ้กำใหญ่เนาะ อ่า กำกำใหญ่ซื่อแต่ใจน้อยเราว่ะ อ่า ไปพี่น้องไป
นี่ไปทางนี้
อืม บ่บกตลอดปีเนาะ
โดย
แต่ว่ามันตื้นเนาะ
ตื้นตื้นก็หลายปีแล้วโอ้ได้สิบแปดปีนี่แล้วบ่ได้เห็นน้อง
อ่า
บ่ได้ปล่อยปลาแต่พอ พอตายแล้ว
อืม
เป็นพอบ่ได้ตายแล้วโอ้ยพอเฮ็ดเป็นเลือดนี่แหละ
โดย อ้อลมแห้งอีหลีมื้อนี้เนาะ
โอ้ลม กับ
โอ้มื้อนี้คือลมแห้งแท้
กับ กับพายุ
อืม อ้าโตพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำใสดีเนาะ
โดยน้ำใสน้ำน้ำเอาน้ำตะพุ่นไปใส่
อ่า
แล้วเป็นใส่นะ นองแลนี่
อืม
มาน้องบิดนี่ แต่ได้รถนำนะ
อันนี้น้องเจ้าเนาะ
โดยน้องบิดแล้วนี่
อ่าน้องไอบิด อันนี้น้องไอแหล่
โดย
มีปลาบ่
นี่
อ่า
ปลาปลาธรรมชาติปลาดุก
โอ
ปลาปลาคอธรรมชาตินี่มีอยู่
้ เอาได้อยู่บ่
<laughs> ได้แต่
ชุมเจ้าเอาได้แต่ละเทื่อน่ะ ใส่เบ็ดบ่
เอาใช้เบ็ดเอาตึกเบ็ดเอา
อ๋อ
เบ็ดเอาหอยก็มีหอยหน่อยๆ
เออ
อืมหอยธรรมชาติ
อืมพี่พี่น้องเอ้ยน้ำอยู่ได้ตลอดปี
ได้ตลอดเลย
เออ
แต่กาวพอว่าจะเฮ็ดนา
อ่า
แต่ไม่มีเงินซื้อแหย่งบ่ได้เฮ็ดนาเฮ็ดน้องอีก
โอ้เห็นน้องเลี้ยงปลาขายนี่ก็ได้ได้อ้ายนี่
โดย
โอ้เจ้าบ่ได้
บ่มีบ่มีเพิ่นเฮ็ดเออ
โอ้ผู้ผู้ปลาผู้เนาะ
โดยปลาตีนั่น มันกินผักหยังผักบ้งนี่
อ่า อ่ากินผักกินดอกผักบ้งกินผักบ้ง
โดย
ผมกินอาหารธรรมชาติเพิ่นแหล้วเนาะ
เออ เอียนลายละเอียดอันนี้
เออ โอ้เอียนปลาไหลเนาะ
โดย
บ่ให้เว้าแล้วปลาไหลนี่พี่น้องเอ้ย น้องแบบนี้น่ะ โอ้โหมันอยู่ในเบิดนี่
มันมักอยู่หญ้านี่หญ้าแบบแบบนี้มันมัก
เออ เจ้าคือบ่หาอะนะ แนวมาดักเอียนน่ะเอาไปขายได้เงินได้
เออโอ้ยบิดบ่เป็น <laughs> เออเห็นหาบ้านนั่นเป็นนะหาบ้านนี่เป็นนะคนนะ
บ่เป็นบ่
แบบคนเคย
บังแลนเพิ่นบังแลน
เออ เออเคยมักตึก
บังไม้ไผ่เด้
อ๋อ
บังไม้ไผ่ที่เอาท่อก็ได้ท่อท่อน้ำประปาส่ำแขนนี่ แล้วก็เอากระปู
เออ
กระปูนี่ ทับทับทับกระปูแล้วก็เอาเข้าเอาเข้าในกระบังน่ะ
เออ
แล้วเอียนเขาไปกิน เขาไปกินล่ะมันออกมาบ่ได้เฮ็ดให้มันเข้าไปแล้วออกมาบ่ได้เฮ็ดได้ก็ได้
โดย
เออเฮ็ดคือกระของอยู่ยักกระของบ่ ฟ้ากระของเด้
อ่า อ่า
อ่าฟ้ากระของน่ะเวลาปลาเข้าไปปุ๊บ มันจะไปจุ่มนั่นนี่เนาะมันหลุดเข้าไปแล้วมันออกมาบ่ได้เด้ เออ
บ่เคยเฮ็ดแบบนั้น <laughs> บ่เคยบ่เคย
ว่า นี่เอามาดักเอียนไปขายได้เด้
โอ้นี่ก็เขาชื่อแต่ละมือเขาชื่อแต่
เออ
บ่เคย <coughs> บ่เคยตึก
โอ
ดูเขาตึกระบาดนี่เขาได้โอ้เป็นสิบโตพุ่น
้
เขาได้ใหญ่นะเอียนนะ
เขาตึกเนี่ยใส่เบ็ดนี่บ่
บอกเขาใช้เบ็ดแล้วใช้เขาเขาคอยเบิ่งหูมันคอยเบิ่งหูมันบ่อยู่
อ๋อ
อืมเบิ่งหูมันนะ
อืม
แล้วเขาใช้หูมันใช้กระเดือนนะ
โดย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 ใส่ใส่เดือนเนาะ
ตอกมัน
โอ้ยพี่น้องอะเนาะ นี่ บูดบูดแนวกินโลดถ้าเรารู้จักเฮ็ดนี่ เนาะ อ่าเรื่อง เลี้ยงปูเลี้ยงปลานี่มันน้ำมันบ่ได้บกตลอดปี
โอ้นี่น้ำมาพี่น้ำ ป่านั่นบ่ปีหนึงก็ซำนี้แล้ว
อืม อืม
บ่ฮอดปีแล้วซำนี้แล้วสี่ห้าเดือนนะ
อู้ถ้าว่ามีปลาดุก มีปลาดุกมีปลาค่อนี่
โอ้ปลาปลาดุกปลาคอได้หนองนี่ลายเลยอยู่นี่แหละลายหนอง
เออ โอ้
แต่มันออกมาพี่หมด
อ่าเฮ็ดจั่งใดน้อ คือในนี้นะบ่าว
โดย
ถ้าว่าบ่าวบุญนี่ สิซื้อปลามาให้เจ้าเลี้ยงเนาะ
โดย
เอ่อจักธงจักใดนะธงละแสนนี่พี่น้องเนาะเสียมาให้เราเลี้ยง
โอ้ยเรียกกันยังหาอาชานี่ก่อนละอ่า หาอืมเอาหาอาชานี่ก่อนหาอาชานี่โอ้น้ำก็ตื้นเลยน้ำนี่
หาแยง อืม
ตื้นยังก็แบบแบบดินมันฮอดเพียงเลยมันเป็นเพียงเลยแบบว่า
นี่ทุกอย่างเนาะขุดก่อนนี่
โดย
ขุดก่อนให้มันเป็นเวิ้งนี่
โดย
ให้น้ำมาอยู่หม้องนี้แล้วก็ เอาแยงเขียว
โดย
เอาแยงเขียวลงไปแล้วก็เอาปลาน้อยลงหั่นก่อน
โดย
เอาเกลือก่อน
โดย
ถ้าว่าเราสิปล่อยลงนี่นี่ปลาใหญ่กินเบิด
โดย
เออ เออพี่น้องเนาะเฮ็ด ผู้ปลาตัวใหญ่อีหลีผู้
นั่นโอ้ปลาคอนั่นน่ะนะ
โอ้ผู้ผู้
อืมปลาคอได้ตีงนั่นธรรมชาตินะปลาธรรมชาติ
โอ้ อ่า เฮ็ดจั่งใดสิได้กินเพิ่นซะเนาะ
โอ้มีแต่ตึกเบ็ดนี่ละกลางคืนละเยืองกลางคืนเอาโคมเอาละเอาหน้ายิงเอาคอยเบิ่งเท่าแคม่นี่
อืม อา
<laughs> มันได้กินไหน
เออ จั่งได้เนาะ
โดย จะเห็น้
โอ
มันไป
โดยโดยโดย
เห็นรถมันไปตีงรถใหญ่นะ
เออ
นำมันตื้นนะ
ๆโดย อ๋ออันนี้น้องน้องชายเนาะอยู่เทิงก็แม่นบ่
โดย บ่แม่นนั่นเพื่อนนี่เออ
ของคนอื่นบ่ เออ โดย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  โอ้คักแล้วนี่เนาะ
เนาะ
เออ ทางนี้คือสิเลิกอยู่เนาะ
นี่ลกและน้องนี่น้องนี่ลกได้
โอ
อ่ะลกน้องนี่กลัวน้องนี่อีกน้องนี่ตื้นน้องนี่
้ อาๆๆ
น้องนี่โอ้เพลงนี่แหละเพลงออกนี่แหละ
โอ้ โอ้น้ำอยู่ได้ตลอดเนาะ
น้อง เดี๋ยว
คักอยู่ซะแบบนี้ อือๆๆๆ โอ้คัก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 พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าหาปลาแล้วเอาปล่อยเนาะ
โดย
เออพอได้ขายเด้พี่น้องเอ้ย ได้เปรียบตรงที่ว่าน้ำอยู่ได้ตลอดปีนี่แหละ
โดย
อืม แต่ว่าจกลงอีกเนาะ
โอ้จกลงนี่แหละโอ้บ่มีความพันแล้วจกลงมีแต่หาชาแบบนี้คือบ่มีปัญญาหัก
อืม
มีบ่มีปัญญาหาเงินแล้วมาจกแบบนี้
อืม อืม
โอ้มันทำลากับเขาจกนั่นยอดสิบปลายล้านพุ่น
แม่นละ
จกตัวนี้
อืม อ๋อเรามีดีบอนนี่เด้อพี่น้องเด้อ เฮือนน้าบ่าวน้องวินี่มีดีอุดมสมบูรณ์น้องมีน้ำ น้ำอยู่ได้ตลอดปี เนาะ
โดย
ถ้าว่าเจ้ามีเงินมีคำนี่มาปล่อยปลาเลี้ยงให้คนในบ้านนี่ก็เหลือกินแล้ว
เลือกกินแล้วมันมีน้ำแต่พุ่นเลยเลย
อ่า อ่า โอ้นี่แหละมูลมั่งมรดกพอเจ้าสิให้มานี่
บา โดย
เนาะอยู่ได้โซลูกโซลานเลยเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ
โดย
เออ คักแล้วคักแล้ว <laughs> พอวุ่นมักมักได้แบบนี้นะ
โดย
อยู่หน้าพอวุ่นน่ะหน้ามันบกบกแล้วซ้ำนี่นะ หน้าพอวุ่นอยู่บ้านพอวุ่นน่ะ
เออ
น้ำบกแล้ว
โดย
กินปลาน้ำบ่ทันปลา ตายคาอันนั้นแล้ว
โอ้แบบนี้โอ้สบายเลยแบบนี้
เออ
ปล่อยปลานี่บ่าวคันมันมีน้ำนั่นเอาแต่พุ่นนะหาสารละเอียดนี่โอ้น้ำมันอยู่ตลอดเลย
โดย
หมดปีเลยมันอยู่จะไปใช้ไปเฮ็ดเวียกใช้กับ
แม่นแม่นแม่น
ปลานี่ก็ได้บ่ได้แห้ง
อืมโดยโดยโดย
อันนี้ก็บิดจกออกแล้วเด้ตอนนั้นเด้นั่นเด้จกออกมาแล้วให้น้ำปลายนั่นไหลเด้ยังค้างในน้ำตอนนั้นเด้
โดย อ่าอ่าอ่า
เห็นบ่นั่นจกนั่นแล้ว
อืม
จกออกแล้ว
ให้น้ำมันไหลพู
เออให้น้ำออกคุณเลยให้มันแห้งตัวนี้ยังบ่แห้งให้มันแห้งตัวนี้ล่ะ บิดว่าจะยืมจากตลาดน้องจะชื่อละมันเอาเจอ ห้าสิบพันเจอหาชาน้องนี่บ่มีอย่างบ่มีเงินครับ
อืมโอ้เราเป่งออกน้ำได้นี่เนาะ
โดยนี่นั่นอยู่พุ่น
อันนี้เป็นห้วยเนาะ
โดย
เป็นห้วยที่ว่าน้องเอส
โดย
ล้างมือล้างตีนได้เนาะ
โดย
ล้างถ้วยล้างบวงเนาะ
โดย
มีปิงบ่
นี่ นี่โอ้ปีงแล้วเอา
อุ้ยมีบ่
ปีงแล้วปีงน้อยๆนะ
อุ้ย
ลาเด้อนี่ก็มีนะน้องนี่นี่ปีงหมดนี่
อืม อ๋อแต่ย่านแท้นี่
นี่นั่นแหละบิดบ่ได้ลง
อืมถ้าว่าน้องได้มีปิงนี่น้องนั่นน้ำอยู่ได้ตลอด
โดย
เออเป็นน้ำคำไหลออกตลอดได้เนาะ
โดย
เออ ไหลลงมาแต่
น้ำนี่เฉพาะน้ำธรรมชาติห้วยธรรมชาติเลย
เออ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  โอ้ยคักคักพี่น้องเลย โอ้ เจ้าบ่มีเบอร์โทรบ่
มี
เออเอาเบอร์โทรให้เฮาแหน่
โดย
บางเทื่อเฮาสิ ขึ้นมามื้อหน้านะเฮาสิ หาโทรหาเจ้า
โดย
เฟซบุ๊ก บ่
เสร็จ
เฟซบุ๊ก ก็ได้บ่
ได้บ่จื้อบ่รู้จักไม่ชื่อ
อ่า เออเดี๋ยวเฮาเอาให้เด้อ
โดย
เออ เอาเฟซให้เราก่อนพี่น้องเลย ใส่เลย คนหาอยู่ไสล่ะ อ่า บ่าวบุญ บ่าวบุญสาละวัน อืม บุญส่งหาได้แล้วบุญสิ
โดย
ส่งหาอีกเทื่อหนึ่งถ้าว่าขึ้นมาลางเทื่อมี
โดย
ปูมีปลามาฝากเจ้าแล้วให้เจ้า
โดย
อ่าถ้าปล่อยลงไปนี่ปลาใหญ่กินเบิดจักปลาน้อยเนาะ
โอ้ก็ แบบว่าแล้วได้ลูกปลานั่นแล้ว น้องอย่าขุดขุดให้มันลูกปลาอยู่มันบ่แล้วลูกปลาอยู่มันให้มันน้ำนี่มันแห้งก่อนละแห้งนี่ก็หาชาละเอียดอ่าแบบว่าขี้เหนียวนี่นะ
อ่า
มันยังมันยังหาชาก่อนกวดเอาจกกวดก่อนละเอียด ย่านปลาปลาข้ออยู่นะก่อนมัน
กินเนาะ
มันกินได้ปลาคอกินได้ปลาคอปลาดุกนี่
แม่น แม่น
อืม
ให้มันแห้งก่อนเนาะ
อืมโดย มันแห้งก่อนละจังเขาใช้น้ำเนี่ยอัดอยู่พุ่นแล้วใช้น้ำทออยู่พุ่น
อืม
ให้มันไหลมาพี่รถ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า เพราะน้ำมันไหลลงมาหั่นเนาะ
โดย
เออ แล้วให้มันไหลลงมาห้วยพี่เนาะ
โดย
ให้มันแห้งแล้วจังเฮ็ดเนาะ
โดย
เออโอเคโอเค เอาจังว่ากันพี่น้องโอ้ยติดใจน้องเรา ผมไม่ยังดอกพี่น้องบัดมายามหน้าพอได้มากินปลาน้องเรา <laughs> ไปมาหาสู่เพราะว่าเฮือนเราแคมทางพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่ามัน ลำบากการเขาไปหาเรายังมาคิดง้ออันนี้บ่ได้คิดง้อเลยอันนี้ สบายอันนี้เฮือนน้องบ่นี่
โดยคนน้อง
อ๋อโธ่พี่น้องเฮือนน้องซาเราก็ได้
เฮือนน้องละเฮือนครัวเขาเวียเฮือนน้อง
คิง อ่า อันนี้เฮือนครัวบ่นี่
แม่เฮือนครัวละ
อ๋อ สุดๆเลยเฮือนน้องเรากับพี่น้องเลยเนาะ
โดย
เออเฮือนครัว
เฮือนครัวนี่โดย
อืม
เฮ็ดกินอยู่นี่
อืม <laughs>
นี่จะเฮือนนอนตัวนี้
อ่า เฮือนนอนตอนนี้เนาะ
โดย
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหยังก็สบายเนาะมีน้ำเนาะ
โดยโอ้ยเป็ดก็บ่ได้ตาย
อ่า
เรื่องเป็ดนี่โอ้ยสบายโอ้ยเคยแล้วได้น้องนี่เรื่องเป็ดลายนี่แห้งคัก
อ่า
อืมบ่ได้ไผ
อ๋อเฮ็ด
บ่มีไผหลัก
เฮ็ดเกษตรกรนี่เจ้านี่คักอยู่
โดย
อ้อมตะนางเบิดเนาะอยู่อย่ามีเงินมีคำเนาะ
โดย โอ้มีเงินไม่คำนั้น
อ้อมตะนางเบิดแล้วก็เลี้ยงเป็ด
โดย
ขายบาดนี่
โอ้ยคันบิดมีเงินนั่นน่ะชื่อตารางนั่นยังแยงนั่นน่ะยอมนั่นอย่าเลี้ยงเป็ดในใจในใจบิดบ่มีปัญญาเด็ดบ่มีหยัง
อืม นี่แหละมูลมั่งมรดก เนาะ มรดกของ บ่าวบิ๊กเพิ่นแหละนี่น้าบ่าวของน้อง อ่า วิเพิ่นแหละในอนาคตนี่เจ้าเจ้าเลี้ยงหยังเลี้ยงนี่ก็โอ้ให้น้องวิให้หลานเบิ่งนำกับลูกกับเต้าเนาะ
โดย
ซอยกันแล้วก็ได้เงินได้คำก็ซอยเลี้ยงจุนเจือในครอบครัวเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องคักๆๆ เอาชาโอเคประมาณนี้เด้อนะบ่าวเด้อ
โดย
มีแต่มาบัดบุญมามื้อหน้าล่ะสิสร้างเสามาให้หลานเจ้าเนาะ
โดย
อาจารย์จะคอยดำเนินการต่อเด้อนะบ่าวเด้อ
โดย
ขอบใจหลายเนาะสำหรับ
โดย
อ่าอ่าการต้อนรับหรือว่าสำหรับที่ว่าทางทีมงานเฮาเข้ามาแล้วก็ต้อนรับแล้วก็ บอกข้อมูล
โดย
อ่าในครอบครัวเจ้าให้เฮารับรู้เนาะ
โดย
แล้วก็พาเบิ่งน้องอ่าสมบัติเล่าพี่น้องเอ้ยสมบัติของแต่พ่อแต่แม่มา
โดย
ถิ่มไว้ให้ลูกให้หลานพี่น้องเอ้ยเนาะขอบใจหลายเด้อมื้อนี้นะประมาณช่วงแลงกะซุมเฮาก็สิเดินทางเมื่อก่อน
โดย
ประมาณอีก สามสี่ มื้อสิขึ้นมาเล่นน้ำใหม่เนาะ
โดย
ขอบใจหลายสบายดีเนาะ
ดี
เด้อเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะไปโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับอ่าการเดินชมสวนของนาบ่าวน้องวิพี่น้องก็เนาะเหมือนกันได้โอ้ได้พ่อมรดกเราเนาะสืบทอดแต่พ่อแต่แม่มาพี่น้องเอ้ยคักแล้วอันนี้พี่น้องเราทำมาหากินดำรงชีวิตอยู่เนาะเอาจะได้ก็ฝากติดตามรับชมนำกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยสำหรับน้องวิเนาะเคสน้องวิเพิ่นจะได้ขั้นตอนฮอตซำใดบุญมื้อนี้ก็มาแจ้งว่าสิซื้อเสาไม้น้องวิแล้วก็ตีนเสาพร้อมเนาะในงบประมาณ หนึ่งหมื่น บาทคือสิเพียงสิพออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอาจะได้กลับฝากพ่อพี่น้องติดตามรับชมคอมเมนต์มาบอกกับบุญเด้อเนาะแต่ว่าผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยน้ำพี่น้ำน้องเบิดสุขุสุขคนเนาะสำหรับคลิปนี้เราบุญขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อ